หรือบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตธนาคารกรุงศรีหรือเปล่าถ้ามีชูขึ้นมาขอแค่ชเจ็ดคนขึ้นมาเรื่องคนเวทีหรือว่ามีบัตรเทสโก้โลตัสฟิซ่าที่พี่ป๊อบเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ก็ได้เหมือนกันได้ค่ะเชิญค่ะหรือไม่บัตรเครดิตสี่ตัวชอยก็ได้มากมากๆอยวเพิ่งใจเย็นนะอย่เพิ่งอยวเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งเราขอคนที่เราจิ้มไปก่อนอ่าท่านนี้ก่อนหนึ่งยวเพิ่งนะมาเลยค่ะพี่ส่งขึ้นมาหนึ่งท่านอ่าเชิญคนทกันสองคนท่านอ่า พอแล้วค่ะหยุดแค่คนเสื้อฟ้าค่ะอ่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาค่ะโอเคมีสัมภาระค่ะเจ้าหน้าที่ไปก่อนได้ค่ะอ่าตอนนี้กระส่งกระเป๋ากระส่งกระเป๋าแล้วดีหกเสร็จครบแล้วเรียบร้อยค่ะโอเคค่ะนะคะกติกาการเล่นเกมของเรานะคะง่ายเลย เดี๋ยวเราจะมีตุ๊กตาหมีอันี้นะคะให้และให้ทุกคนค่ะทำการส่งหมีไปเรื่อยเปิดเทงด้วยเพลงหยุดหมีอยู่ที่ไทยเราจะอ่านโจทย์นะคะจะมีกติกาให้นะซึ่งระหว่างที่หมีส่งไปเนี่ยค่ะต้องเต้นไปด้วยเออผู้พิสูจน์นี่เลยผู้พิสูจน เลยนะคะเออพร้อมนะนะคะเดี๋ยวไลฟ์พี่ป๊อปจับโจทย์ถือไว้ก่อนนะคะตุ๊กตาที่ใครคนนั้นตกรอบนะเก็บไว้ก่อนถือไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นหยุดตุ๊กตาที่ใครถ้าตอบคำถามผิดปุ๊บตกรอบทันทีหรือเราจะประกติกาให้เออนะคะอยู่ที่ดวงด้วยละกันใช่แล้วพร้อมร้อมแล้วเล่นด้วยนะเล่นมาก ได้ด้วยถกไปสกไปกไปด้วยเปนด้วยนะเป็นด้วยเปนด้วยใครไม่ได้ตกรอบใครไม่ยกใครไม่ยกตกรอบนะเดี๋ยวี่โมับโสทที่มาถึงโจทย์ค่ะจบเรียบร้อยโจทยราคกำลังจะส่งตุ๊กตาให้ใครคนนั้นตกรอบอ เดี๋ยวให้พี่ปอรอบขอพิลลาร์ถ่ายนะเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยหน่อยนะเชิญเชิญนะคะเขาบอกไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยอ่ะเก๋เลยรักอย่างนี่พี่ปอบอกไปว่ารักแต่ดวงจริงๆอ่ะเดี๋ยวเชิญลงด้านข้างขวามือนะคะขอหลบขออนาตลงบันไดขวานะเอาไหมไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคค่ะอย่าบ้าจนนะ คนถือตบร้องคนจะรับตาตบแล้ค่ะไ,ได้รับไปเลยอเของที่ระลึกค่ะ,อะโอเค,คะแล้วอีกห้านสุดท้ายเล่งมาเลยค่ะ ได้ด้วยนะครับคนด้านซ้ายของคนที่ถือธูปตาตกรอบฮะว้าเอาล่ะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปกับพี่โบ๊ชด้วยค่ะมาเดี๋ยวท่านที่เหลือขออนุญาตก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าวนะคะก้าวขึ้นมาสองก้าวโอเคโอเคค่ะอ่ะขออ่ะถ่ายรูปอ่ะให้ให้ให้เดี๋ยวพี่ถือให้ด้วยโอ้โหน้องก้มมือสั่นน้องก้มมือสั่นเล่ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้เจอสี่สาวสี่สาวเราจะใกล้กันนิดนึงไมคะห้เหยับขยับส่งไม่ใหขยับนิดนึงเดี๋ยวเรากอดขยับก้าวข้าไปหนึ่งก้าได้ไหมหนึ่งเก้าโอเคเดี๋ยวพี่โบก้าวขึ้นมาได้ค่ะเดี๋ยวตกไฟเดี๋ยวหน้ามืดเออเดี๋ยวไม่สวยไม่สวยพร้อมแล้ว ะโจทย์คนถือคนถือตกรอบครับรถตุ๊กตาตกรอบค่ะน่าโอ้โหนี่มีขอหนึ่งรูปขอหนึ่งรูปเดี๋ยวเราใกล้กันสามคนนะคะให้ผมถ่ายเหรอครับมือสั่นเหรอครับมือสั่นทุกคนเลยอ่ะโอเคนี่ ะะขอบคุณค่านนะคะเอาล่ะโอเคค่ะพร้อมแล้ว อยู่ที่สองส่วนและกติกาของเราคือคือคนชนะรับตุ๊กตามาจากใครคนนั้นตกรอบว้าวตื่นในดีใจมากต้องไหนครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเพิ่มกติกานิดหนึ่งเพราะว่าตกไปตกมานนี้มันจะเริ่มเร็วแล้วไงเหลือสองคนแล้วเราขอ